ฉันหิวน้ำจังเลย ในบ้านฉันก็น้ำหมด ไปขอน้ำในบ้านเลยดีกว่า <laughs> อะไรอ่ะ เอ๊ะอ่านหน่อย ฮัลโหลมิสเลอร์อยู่ไหม ฮัลโหลมิสเลอร์อยู่ไหม
เอ๊ะใครมาบ้านฉันน่ะ
วันนี้เอง
บันนี่เข้ามาก่อนสิ
โอเค
เธอมาทำอะไรบันนี่
ฉันจะมา หาน้ำ
แต่ว่าฉันมีแต่น้ำตาลอ้อยนะ เธอจะกินได้ไหม
กินได้ดิ
โอเคเดี๋ยวฉันหยิบให้เธอถอยมา อืม ได้แล้ว เอาไปเลย
ไหน
เอาข้าวนะยังไม่กินก็เก็บไว้ก่อนสิ
จะกินสิ
เอากันแน่เลย
เธออย่ากินเยอะนะเดี๋ยวเธอฉี่แตก อืม มิน่าเธอกินเยอะเกินไปแล้ว เธอจะไปไหนน่ะ
ก็เลย ชี
ไปไหนนะ
ชี
ฉันบอกแล้วว่าเธอจะกินเยอะเกิน
เดี๋ยวติด
เธออย่ากินเยอะสิ บันนี่ อย่าวิ่งเยอะ โอ้บันนี่เธอฉี่เต็มพื้นไปหมด
รีบวิ่งอะไรของแกนะ
เออตกน้ำด้วย
ฉันจมน้ำ
โอ้บันนี่เธอฉี่เต็มพื้นเลยไม่
อ้าวฉันอายจริงๆเลย ฉันหนีดีกว่า เออ ติดอะไร
ติดฉี่
เฮ้ย ฉันหนีดีกว่า เยี่ยวอ่ะ
บันนี่เธอจะไปไหน
ฉันหนีแล้ว